ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ EasyAstro นะคะ ตอนนี้เป็น อี พี เจ็ด แล้วนะคะ ที่เราจะกำลังคุยเป็นความต่อเนื่องหลังจากที่มันมีข่าวสารเรื่องหมอดู เอ ไอ ขึ้นมานะคะ นี่ก็มีแหล่งข่าวมาใหม่ เขาก็บอกว่า เอ่อ ในงานมีงานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เขาก็บอกว่า เอ ไอ จะโง่ลงเรื่อยๆ หากพวกมันพูดคุยกับมนุษย์มากขึ้นนะคะ ตามการเปิดเผยของนักวิจัย เอ ไอ จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ เจมส์ชูนะคะ นักวิทยาศาสตร์และชีวภาพและ เอ ไอ ทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านการเรียนรู้ของ เอ ไอ ผ่านพอดแคสต์ของท่านนะคะ ท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่าความสามารถในการตอบคำถามบางอย่างของ เอ ไอ จะค่อยๆลดลงหลังจากที่มันเรียนรู้จากมนุษย์มากยิ่งขึ้น หรือถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่าหาก เอ ไอ ยิ่งคุยหรือเรียนรู้มนุษย์มากขึ้น ความสามารถในการประมวลผลหรือหาเหตุผลในการเชื่อมโยงที่เรียกว่า chain of thoughts นะคะ ยิ่งจะให้ผลลัพธ์ที่แย่ลงเรื่อยๆ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า เอ ไอ จะโง่ลงเรื่อยๆ แต่หากจากดูดูจากข้อมูลนะคะ ที่เขาเรียกว่า Large Language Model นะคะ แอล แอล เอ็ม ที่ เอ ไอ กำลังจะเรียนรู้จากมนุษย์นั้น จะเห็นได้ว่า เอ ไอ กำลังเรียนรู้ข้อมูลแปลกๆ หรือผิดๆ จากมนุษย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า เจ้าของใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI หรือว่า Google ที่ไม่อาจจะตรวจทานข้อมูลเรียนรู้ของ เอ ไอ ได้อย่างครบถ้วน ดังนั้น เอ ไอ จึงเริ่มเรียนรู้เทคนิคผิดๆ อย่างต่อเนื่อง โดยเป็นผลความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ดังนั้นเมื่อ เอ ไอ ค่อยๆโง่ลง สิ่งที่ เอ ไอ จะทำกับเราก็คือเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้น เอ ไอ จะเริ่มเรียนรู้ที่จะตอบคำถามแบบเซฟมากขึ้น หรือไม่ตอบคำถามนั้นอย่างง่ายๆ เพียงตอบสั้นๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งข่าวที่มาจาก Business Tomorrow นะคะ เขียนโดยคุณกิตินันท์จอมประเสริฐ ดิฉันเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพื่ออะไร ลักษณะการ การเรียนโหราศาสตร์นะคะ จริงๆแล้วนักโหราศาสตร์เรียนเป็นภาษาดาวนะคะ เราเรียนเพื่อจะอ่านความหมายของดาว ราศี เรือนชะตา มุม และข้อกำหนดต่างๆ เอามารวมความ แล้วแปล ความที่เป็นภาษาดาวออกมา จากนั้นเราแปลมาเป็นภาษาดาว ภาษาดาวยังไม่ใช่ภาษาคนนะคะ เวลาที่เราออกคำพยากรณ์ให้กับลูกค้า ลูกค้าจะยังไม่เข้าใจว่า เรา กำลังแปลภาษาดาวให้ลูกค้าเข้าใจ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเรียนโหราศาสตร์ เราต้องเรียนความหมายดาว เช่น อาทิตย์หมายถึงพ่อสามีเจ้าชะตา ดาวเสาร์โทษปัญหาอุปสรรค ทำมุม เก้าสิบ กัน แปลว่ามีอุปสรรค ถ้าเราบอกว่าเจ้าชะตามีอุปสรรคกับ โรคภัยอย่างเงี้ย บางครั้งอาจจะเข้าใจได้ แต่บางศัพท์ที่มันยากขึ้น มีการผสมความหมาย ของ keyword ต่างๆ ในโหราศาสตร์ที่มากขึ้น หรือภาษาเราเรียกว่าหลายๆ factor การแปลความตรงนี้ เราไม่สามารถพูดเป็นภาษาดาวให้กับลูกค้าฟังได้ เราจะต้องแปลภาษาดาวออกมาเป็นภาษาคน ดังนั้นผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ในห้องเรียน นอกจากจะเข้าใจภาษาดาวแล้ว ยังต้องแปลความออกมา เพื่อสื่อสารให้กับคนเข้าใจ แม้ว่าเราเป็นนักโหราศาสตร์หรือหมอดูก็ตาม เรายังเรียนโหราศาสตร์ที่เป็นลักษณะภาษาคือภาษาดาว ก็ไม่ต่างอะไรกับที่มีการพัฒนาที่จะให้ เอ ไอ สื่อสารกับเรา เพื่อความเข้าใจและแปลผลออกมาเป็นภาษามนุษย์ ดังนั้นการเรียนโหราศาสตร์ใน ใน ในห้องเรียน สิ่งที่เราควรจะเข้าใจก็คือเข้าใจความหมายของมัน นี่คือในฐานะผู้ที่เรียนโหราศาสตร์นะคะ ทีนี้ย้อนมาถึงผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ชอบดูดวง อ่านบทความโหราศาสตร์ คุณเองคุณอาจจะไม่เข้าใจความหมายของคำทางโหราศาสตร์ ได้ทุกๆคำนะคะ ซึ่งก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องเข้าใจด้วยซ้ำ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของผู้ที่เข้ามา อ่านคำพยากรณ์หรืออ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ คุณต้องการจะเข้าใจว่า คำพยากรณ์นั้นกำลังบอกอะไรคุณ ชะตาชีวิตจะดี จะร้าย จะปรับปรุง จะแก้ไข หรือจะป้องกันยังไง นั่นคือสิ่งที่คนที่เป็นหมอดูหรือเป็นนักโหราศาสตร์จะต้องสื่อสาร ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันมีความพยายามอย่างมากในการสอนในห้องเรียน ดิฉันจะพยายามสอนให้ทุกคนเข้าใจภาษาดาว แต่ในขณะเดียวกันการสื่อสารเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถนำความหมายของภาษาดาวไปบอก กับคนที่เรียน หรือคนที่ไม่ได้เรียนแต่สนใจเรื่องของคำพยากรณ์ให้เข้าใจ ว่าสิ่งที่ เจ้าชะตา มารับคำพยากรณ์จากเรา เขาจะจดจำว่า ปีนี้ชะตาชีวิตเขาดีหรือร้ายยังไง จะแก้ไขยังไง นั่นคือ วัตถุประสงค์หลักของผู้ที่มารับคำพยากรณ์นะคะ ดังนั้น คลิป EasyAstro ก็จะพยายามทำทุกอย่าง ที่เป็นเรื่องยากๆในทางโหราศาสตร์ ให้ผู้ที่เข้ามาติดตามชมให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการเรียนโหราศาสตร์ถึงแม้ว่าจะมีหลักการหรือมีข้อกำหนดมากมายนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องการการแปลภาษาที่ง่ายเพื่อให้คนทุกคนที่สนใจโหราศาสตร์ได้เข้าใจ เพราะโหราศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกับคนตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดเรามีดวงชะตาเกิด และพอเรามีกิจกรรมสำคัญสำคัญในชีวิต เราก็อยากรู้จังหวะฤกษ์งามยามดี เห็นไหมคะว่าเราก็ยังอยากได้ช่วงเวลาดีๆของโหราศาสตร์ และเมื่อ เราจากโลกนี้ไปนะคะ ใน บางความเชื่อหรือคติยังต้องการช่วงเวลาที่ดีๆในการฝังศพหรือการฝังหรือเก็บอัฐิอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคุณประโยชน์มหาศาลของวิชาโหราศาสตร์ หากคุณเข้ามาฟังคลิป คุณจะรู้เลยว่าโหราศาสตร์นั้นมีความเกี่ยวข้องกับเราทุกคนตั้งแต่เกิดจนจากโลกนี้ไป สวัสดีค่ะ